วันนี้เรามาติดตั้งเสริมแหนบให้กับ Isuzu All New ครับ คันนี้บรรทุกประมาณ สาม ตันครึ่งนะครับ ใช้แหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สี่ แผ่นนะครับ แหนบเดิมก็ซ้อนเข้าไป แล้วก็ใส่แหนบสองงอข้างละ หนึ่ง แผ่น เปลี่ยนตรงเตงบูทเหล็กอัดจระบีได้ หนึ่ง คู่ เป็นตรงเตง สี่ นิ้วนะครับ คันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับเปลี่ยนโช้คใหม่ด้วยนะครับ ใช้โช้คใหม่ หนึ่ง คู่ ทำย่อนิดหน่อยนะครับ เป็นรถป้ายแดงนะทำย่อนิดหน่อย คันนี้จะเป็นตู้ทึบนะครับ ทำย่อลงมานิดหน่อย ก็พอไหวครับ ระดับ สาม ตัน สาม ตันนิดหน่อยนะครับ ลูกค้ามีล้อมียางมาแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ เราทำการเจาะย้ายหูแหนบนะครับ เจาะย้ายหูแหนบขึ้นนิดหน่อย เพื่อให้แหนบไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ เราไม่ได้ใส่กล่องโหลดนะครับ ใส่เหล็กและแหนบกันแหนบบิดนะครับ ไม่ได้ใส่กล่องโหลด แล้วก็ลูกค้าเปลี่ยนแป้นรองแหนบแบบมีสกีด้วยนะครับ แบบนี้เลย โอเค ช่วงล่างก็จะไม่ต่ำจนเกินไปนะฮะฝ่ามือลอดได้สบายๆนะครับ แหนบไม่ต่ำ โอเคครับ ก็สวยงาม ก็พอไหวแล้วครับ บรรทุกได้ ระดับ สาม ตัน สาม ตันครึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็น All New คันนี้เมื่อเวลาเสริมแหนบแล้วนะครับ แล้วลูกค้าอยากได้ใบวิศวะ เราก็มีวิศวะเซ็นรับรองการดัดแปลงสภาพรถให้นะครับ ใช้ใบวิศวะจากทางอู่ได้เลยนะครับ ก็มีวิศวะเซ็นรับรองการดัดแปลงสภาพรถให้ด้วย โอเค ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงครับ โอ้โห สวยงาม กันด้านหน้าลูกค้าแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็เสริมแหนบ เจาะย้ายหูแหนบ แป้นรองแหนบ โช้ค แหนบสองงอ แล้วก็แหนบ ยี่สิบ มิลนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบหรือติดตั้งเพลาลอยนะครับ หรืออยากจะได้ใบวิศวะเซ็นรับรองการดัดแปลงสภาพรถนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะครับ สวยงามครับ แหนบก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ก็บรรทุกได้ครับ ตัดลูกยางนั่งเพลาให้นิดนึงนะครับ พอไหว สามตันครึ่งพอไหวครับ ถ้าในอนาคตจะใส่เพลาลอยก็แหนบชุดนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ต้องยกรถขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อจะใส่เพลาลอยเข้าไป เพราะเพลาลอยจะใหญ่กว่าเพลาเดิมนิดนึงนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้ามากครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ